สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการสาธิตการวิเคราะห์โครงข่าย Network Analysis ก่อนอื่นนะครับ เราก็ทำการสร้างแฟ้มของเราไว้ใน อาร์ ที ArcGIS จากนั้นพอเราทำการสร้างแฟ้มของเราเสร็จนะครับ เราก็จะทำการสร้าง Personal Geodatabase เก็บไว้ในแฟ้มของเราก่อนหน้านี้ โดยคลิกขวาที่แฟ้มของเรา จากนั้นเลือก New Personal Geodatabase ครับผม จากนั้นทำการเปลี่ยนชื่อครับ ต่อจากนั้นคลิกขวาที่ Personal Geodatabase เลือก New Feature Dataset จากนั้นให้เราทำการตั้งชื่อครับ แล้วก็ Next แล้วต่อจากนั้นจะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เรากดเข้าไปที่ Import Import ก่อนที่เราจะมาหน้าไฟล์เนี่ยคือเราต้องเราเข้ามาตรงแฟ้มของของ Road Network ให้เราทำการคลิกเข้าไปที่ Street เพื่อตั้งค่าพิกัด จากนั้น Add แล้วก็ Next ครับ Next แล้วก็ Finish อ่า เป็นการเสร็จตั้งค่าพิกัด คลิกขวาที่ Network เลือก Import Feature Class Multiple แล้วก็ทำการกดเข้าไปที่รูปแฟ้มตรง Input Feature เอาไฟล์ทั้ง Paris Turn กับ Street สองตัวนี้ออกมาครับ แล้วก็ Add จากนั้นให้เราทำการกดโอเค รอประมวลผลสักครู่ครับ กด Close ครับ ต่อไปเราจะทำการสร้าง Network Dataset โดยไปที่ไฟล์ Network โดยการคลิกขวา เลือก New Network Dataset จากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่างของ New Network Dataset ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการตั้งชื่อ แต่นี้คือเราตั้งชื่อเป็น Network จากนั้นเราก็กด Next ไป แล้วก็ Next แล้วก็ Next ครับ พอมาถึงหน้าต่างนี้ ให้เลือกทำการกด Connectivity แล้วก็เปลี่ยนเป็น Endpoint ซึ่งอันนี้เป็นเป็น Endpoint อยู่แล้ว คือ Endpoint นี้จะทำการเชื่อมเส้นในจุดปลาย จากนั้นให้เรากดโอเคไปเลยครับ จากนั้นก็จะมาปรากฏหน้าต่างเดิม ให้เรากด next ไปครับ แล้วก็ next แล้วก็ next ครับ จากนั้นในเมื่อเราทำการ next มาแล้วมาเจอหน้าต่างนี้ ให้กด direction เข้าไปครับ ให้เราทำการเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรครับ ในช่อง Display Large Unit ให้เป็นเมตรครับ จากนั้นเลื่อนลงมาเกาะมาช่องข้างล่างครับ เปลี่ยน เปลี่ยนตรงช่องนี้ครับเป็น Full Name จากนั้นกดโอเคครับ แล้วก็ next พอมาถึงหน้าต่างนี้ให้เราทำการตรวจสอบ ให้เราทำการตรวจสอบว่าข้อมูลเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ถูกต้องเราก็สามารถทำการ back ย้อนกลับไปแก้ไขได้ แต่ถ้าข้อมูลเนี้เราตรวจสอบว่าถูกต้องหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย เราก็ทำการกด finish ไปได้เลยครับ กด yes ครับ รอประมวลผล กด close ครับ กด yes ครับ อ่า เราก็จะได้ผลลัพธ์ของจากการสร้าง Network Dataset ขึ้นมา จากนั้นจะเป็นขั้นตอนการวิเคราะห์ การวิเคราะห์เส้นทางที่ดีที่สุดนะครับ Best Route Analysis คือคลิกขวาครับ เปิดเครื่องมือ Network Analyze ขึ้นมาครับ อ่า เราก็จะได้หน้าต่างของ Network Analyze ขึ้นมานะครับ ต่อไปให้เราทำการคลิกที่ Network Analyze เลือก New Route เลือก Show and Hide Network Analysis Window ครับ กดที่ Create Network Location Tool เพื่อทำการจุดครับ กำหนดจุดขึ้นมาจำนวน สอง จุด กดที่ Route to Property ครับ แล้วก็ไปที่ Analysis Setting เปลี่ยนจาก Impedance เป็น Meter ครับ แล้วก็โอเค จากนั้นทำการกด Slope ครับ เราก็จะได้เส้นทางออกมา คือวิเคราะห์เส้นทางที่ใกล้ที่สุดออกมา ซึ่งเป็นเส้นทางที่มีสีเขียว แต่นี้สีเขียวมัน มันจะแลกลมกลืนไปเนาะ ให้เราทำการเปลี่ยน เปลี่ยนเส้น อ่า เราก็จะได้เส้นที่ไม่ดูกลมกลืนกับสีพื้นหลังแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายครับ ก็คือตัว Direction Window คือตัวนี้จะสามารถดูทิศทางในการเดินทางได้ครับ และไอตัว Direction Window เนี่ยคือเช็คระยะการเดินทางและการใช้เวลาเป็นเท่าไหร่ได้ เราสามารถลบจุดได้ครับ โดยคลิกขวาที่ Route เลือก Remove อ่า มันก็จุดของเราก็จะหายไปหมดเลย การวิเคราะห์พื้นที่ให้บริการ โดยทำการคลิกไปที่ Network Analyze จากนั้นเลือก New Service Area ครับ ต่อไปจะเป็นการสร้างจุดบริการโดยไปคลิกที่ Facility ก่อนสร้างจุด จากนั้นไปคลิกที่ Create Network Location Tool ครับ และสร้างจุดขึ้นมา ครับ จากนั้นไปตั้งค่าที่ Route Property ครับ เลือก Analysis System ช่อง Impedance เลือก Minute และช่อง Default Break ให้ใส่ระยะเวลา สาม ห้า แล้วก็ เจ็ด ครับ ครับ เพราะจะคำนวณหาพื้นที่ที่สามารถมายังจุดบริการได้ในเวลากำหนด จากนั้นกดโอเคเลยครับ จากนั้นทำการกด Slope โปรแกรมจะวิเคราะห์และแสดงผลออกมา รอสักครู่ครับ อ่า เราก็จะได้ผลการวิเคราะห์ออกมาจากการที่เรากด Slope ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์สิ่งอำนวยความสะดวกที่ใกล้ที่สุดนะครับ ให้เราไปทำการคลิกที่หน้าต่าง Network Analyze เลือก New Closest Facility ครับ ต่อไปเราจะทำการวิเคราะห์สิ่งอำนวยความสะดวกที่ใกล้ที่สุดกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการปิด Closest Facility แล้วก็ Civic Area แล้วก็ Network ครับ Junction ครับ ให้ไปที่กล่องเครื่องมือครับของ Network Analyze เลือก New Closest Facility ครับ คลิกที่ Facility ครับ หนึ่งครั้ง จากนั้นทำการคลิก Create Network Location Tool ครับ ให้เราสร้างจุดขึ้นมา คืออย่างเราผมนี้จะยกตัวอย่างเป็นจุดที่อำนวยความสะดวกนี้คือเอาเป็นโรงพยาบาลขึ้นมาสักสี่จุด จากนั้นทำการเปลี่ยนชื่อและสัญลักษณ์ครับ จากนั้นทำการคลิกที่ Incident เลือก Create Network Location Tool ครับ ผมจะสร้างจุดเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาสักสี่จุดนะครับ ทำการเปลี่ยนชื่อและสัญลักษณ์ครับ จากนั้นจะเป็นการไปตั้งค่า โดยให้เราไปคลิกที่ Route Property Analysis Setting แล้วก็ไปที่ช่อง Impedance เปลี่ยนเป็นค่าหน่วยเป็นเมตร และจากนั้นกดโอเคครับ ต่อมาทำการคลิก Solve แสดงผลดังภาพ นั่นคือแสดงจุดเกิดอุบัติเหตุใกล้โรงพยาบาลนะครับ อ่า เราก็จะได้ผลที่แสดงจุดเกิดอุบัติเหตุที่อยู่ใกล้โรงพยาบาล ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายครับ อันดับแรกให้คลิกที่ Network Analyze เลือก New โอ ดี Code Matrix ครับ จากนั้นให้เราไปคลิกที่ Origin เลือก Create Network Location Tool ครับ ทำการสร้างจุดเก็บสินค้าขึ้นมาสักสี่จุดครับ อ่า ก็จะได้จุดเก็บสินค้ามาสี่จุดเรียบร้อย จากนั้นทำการเปลี่ยนชื่อและสัญลักษณ์ครับ ต่อมาเป็นการจุดแสดงสินค้า กำหนดจุดขึ้นมาสักสี่จุด โดยให้เราคลิกที่ Destination Create Network Location Tool ครับ จุดขึ้นมาสี่จุด ต่อมาเป็นการเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนสัญลักษณ์ครับ เปลี่ยนสีด้วยซะหน่อย โอเคครับ ทำการตั้งค่าไปที่ โอ ดี Code Matrix Property ครับ เลือก Analysis Setting แล้วก็ช่อง Impedance เลือก Meter จากนั้นกดโอเคครับ จากนั้นกด Solve ครับ แสดงผลออกมาก็จะได้ดังรูปเลยนะครับ อ่า อันนี้คือแสดงผลออกมาทั้งหมดละ จากการกด Solve เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ